สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ปิกอัพติดดัมนะครับ นี่ วันนี้เราเอาคันนี้มารับรถ เกี่ยวคันนี้ครับ
ช่วงเป็นตุ๊ดบอก
70G ปาก95ของช่างคมกฤษครับกับช่างชาติ รถเกี่ยวซิ่งนะครับของดีเมืองสุรินทร์ นี่ครับ ออกเกอร์นี่เป็นของช่างคมกฤษนะครับ ก็ขยายปากออกเป็น2.50 เมตร คันนี้นี่ทำหลายอย่างครับ เป็นปากคอ สายพานร่องคู่สเตอร์เต็มร่องนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำตูดเลสให้ครับ อันนี้ พ่นสีวันนี้ผมเสร็จครับ
อะป๋อ
นี่ออกเกอร์ของช่างคมกฤษนะครับ สนใจสอบถามมาได้ครับเนี่ยช่างคมกฤษคงยืนครับ
หาพ่อให้ฉันหน่อยแจ๊
ส่งทั่วประเทศครับจะส่งทั่วประเทศ มีทุกขนาดทุกไซส์ครับไม่ว่าจะเป็น70 95 105นะครับ สั่งทำได้ครับ ติดต่อช่างชาติก็ได้ครับช่างชาติรถเกี่ยวซิ่ง นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ